วิธีการทำกำไร หกถึงเจ็ด หลักต่อเดือนจากที่บ้านนะครับ ผ่านมือถือ ในยุคนี้เป็นไปได้นะ ถ้าในยุคก่อนๆหน้านี้ที่อินเทอร์เน็ตมันยังไม่เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆ มันยังห่างไกลมากๆ และมันถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เพราะว่าผมชื่นชมเลยนะ คนสมัยก่อนเนี่ย กว่าเขาเนี่ยจะสามารถตั้งหลักฐานสร้างตัวเองจนกลายเป็นเศรษฐีได้เนี่ย ต้องใช้ความพยายามล้วนๆ แล้วก็อาจจะต้องหวังพึ่งเรื่องโชคเรื่องอะไรด้วย นิดหน่อยแค่ส่วนประกอบ เพื่อเสริมสร้างพลังใจ แต่ในยุคนี้นะครับ ทุกคนมีโอกาสที่จะสามารถมีหรือเป็นเจ้าของรายได้ หกเจ็ด หลักต่อเดือนได้ เพียงแค่วันนี้เรากล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะลงมือทำ กล้าที่จะเรียนรู้กับอะไรใหม่ๆ มันคือช่วงเวลาของการที่เราจะต้องสั่งสมประสบการณ์นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือ ความสำเร็จมันอาจจะไม่ได้มาง่ายๆหรอกนะฮะ มันอยู่ที่เรากล้าที่จะลองทำ กล้าที่จะเรียนรู้หรือเปล่า วิธีการทำเงิน หกถึงเจ็ด หลักต่อเดือนอ่ะ มันมีอยู่แล้ว คำถามคือเรากล้าที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ไหม ถ้าเรากล้าเข้ามา นี่คือเราเปิดใจส่วนหนึ่งนะครับ แค่คุณเข้ามาเรียนรู้คุณจะเริ่ม เริ่มที่จะเปิดเส้นทางของการที่คุณจะมีเป้าหมายก็คือคุณมีรายได้ หกถึงเจ็ด หลักต่อเดือน มันก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้ แต่ถ้าคุณยังไม่เริ่มเลย คุณไม่ไม่เข้ามาศึกษา คุณไม่เข้ามาเพื่อที่จะเรียนรู้มัน มันก็ไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะคุณไม่มีทางรู้ข้อมูล ในยุคนี้เป็นยุคแห่งโอกาสครับ หลายๆคนพูดแบบนั้น และผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่พูดแบบนั้น เพราะว่าอะไรรู้ปะ คนที่ดูวิดีโอนี้อยู่อะ ผมถามหน่อยคุณรู้จักผมปะ ไม่รู้ ถูกไหมฮะ แล้วทำไมคุณถึงได้ดูวิดีโอผมอยู่ ก็ ก็นี่แหละครับ คือช่องทาง มันเป็นช่องทางสื่อที่เราสามารถที่จะนำเสนอธุรกิจ นำเสนออะไรก็ตาม ที่เราอยากจะนำเสนอให้กับผู้คน แม้ว่าเขาจะไม่รู้จัก วิดีโอเนี้ย มันสามารถถูกนำเสนอไปได้แบบทั่วโลกเลย ในช่วงเนี้ยนะครับ เริ่มต้นอาจจะคนเข้าถึงน้อย แต่ถ้าเราอยากมีคนเข้าถึงเยอะๆนะฮะ ก็คือเราสามารถไปทำแอดโฆษณาเพิ่มได้ มันเป็นยุคแห่งโอกาสจริงๆ หัวใจของความสำเร็จ หัวใจของการที่เราจะทำอะไรก็ตาม แล้วมีคนเห็นเยอะคืออะไรรู้ปะ คือการโปรโมท คือการทำให้คนรู้ข้อมูล คือทำให้การ คือการทำให้คนเนี่ยเขารู้ว่าเราทำอะไร นั่นแหละครับ คือช่องทางของการไหลมาของเงิน ถ้าคุณขายของมีคนรู้แค่สองคน กับคนรู้เป็นพันคน คุณว่าอันไหนที่มีโอกาสขายของได้มากกว่ากัน ก็คนเห็นเป็นพันคนถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นช่องทางที่มันไม่มีอีกแล้วในยุคอื่น <coughs> มันกำลังเกิดขึ้น และมันเป็นช่องทางที่ควรมากๆนะครับ ที่หลายๆคนน่ะที่อยากจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลง อยากจะปลดหนี้ อยากมีรายได้เยอะๆ ลองเข้ามาศึกษา ลองเข้ามาเรียนรู้ดู ถ้าวันนี้เราสามารถมีรายได้ หกถึงเจ็ด หลักต่อเดือนน่ะ สิ่งที่ผมอยากจะถามเพื่อนๆ คือคุณน่ะ จะกลับไปทำงานประจำไหม งานประจำมันให้รายได้คุณแค่วันละสามร้อย เดือนละ เก้าพัน เดือนละ หมื่นห้าพัน แต่ถ้าวันนี้ คุณมีรายได้ หกเจ็ด หลักต่อเดือน แน่นอน คุณไม่มีทางกลับไปทำงานประจำหรอกครับ แล้วคุณจะใช้ชีวิตยังไง แล้วแต่คุณเลย ถ้าคุณมีรายได้ขนาดนั้นนะ เงินเงินไหลเข้ามาในบัญชีทุกเดือนเดือนละ หกถึงเจ็ด หลักเนี่ย คุณสามารถใช้ชีวิตแบบที่คุณต้องการได้ ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้ ไปเที่ยวในที่ที่คุณอยากไป ไปซื้อในสิ่งที่คุณอยากได้ อยู่บ้านดีๆขนาดไหนก็ได้ แต่คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นะครับ เขารู้ดี ต่อให้เขามีเงินมากแค่ไหน สิ่งที่เขากินได้ เขากินได้ก็แค่พออิ่มท้อง ถูกปะ บ้านดีๆ คุณจะอยู่ได้ คุณจะอยู่อ่าแบบ ให้มันเพอร์เฟกต์ยังไงก็ได้ แต่สุดท้าย เงินมันก็ยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นวิธีการที่คนรวยเขาใช้กัน ที่หลายคนอาจจะมองว่าคนรวยอาจจะเป็นคนเห็นแก่ตัว จึงทำให้เขารวย ความจริงแล้ว คนรวยส่วนใหญ่ครับ เขาสร้างคุณค่าให้กับโลก เขาจึงประสบความสำเร็จและร่ำรวย คนรวยบางคน เกือบจะทุกคนนั่นแหละฮะ ที่เขารวย เขา ในแต่ละปีแต่ละปีอ่ะ เขาจะมีการบริจาคเพื่อการกุศลมากมาย นี่คือข้อดีของความรวยครับ คุณสามารถสร้างคุณค่าให้โลกใบนี้ คุณสามารถไปทำสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ได้อีกเยอะ แล้ว ในขณะเดียวกันชีวิตของคุณ มันก็เป็นชีวิตที่ดี เป็นชีวิต ที่คุณไม่ต้องพบกับความยากลำบาก คุณสามารถช่วยเหลือคนอื่น และที่สำคัญนะครับ คนอื่นเขาก็จะ มองเห็นถึงความดีของคุณ และเขาก็สาสามารถสนับสนุนคุณได้ นั่นคือคนที่ประสบความสำเร็จ บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ไม่ขาย เพราะฉะนั้น ที่สำคัญก็คือตอนนี้คุณขายอะไร และสิ่งที่คุณขายอยู่ในตอนนี้มันคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณเสียไปหรือเปล่า นั่นคือคำถาม ผมเคยบอกมาเสมอครับ พูดมาเยอะมากๆนะฮะ ในคลิปก่อนหน้าโน้น หรือในไลฟ์สดอะไรก็ตาม สิ่งที่มีค่าที่สุดของชีวิตมนุษย์คืออะไร มันคือเวลา เพราะฉะนั้นคำถามคือคุณใช้เวลาไปกับอะไร เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตของคุณ มันหมดไปกับอะไร แน่นอนคนส่วนใหญ่ แลกเวลาของตัวเองเพื่อไปแลกกับเงิน วันละแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมง ไปแลกค่าแรงขั้นต่ำซึ่งมันก็ต่ำจริงๆ ต่ำมากจนคุณไม่สามารถที่จะซื้อความสุข จริงๆให้กับชีวิตของคุณได้ เพราะฉะนั้นคุณเอาสิ่งที่มีค่าที่สุดอะ ไปแลกสิ่งที่มีค่าน้อยที่สุดทุกๆวัน จนคุณอายุ หกสิบเจ็ดสิบ ปีคุณแก่นะ คุณเสียเวลาไปกับสิ่งนี้ กับการขายเวลาขายแรงของคุณ ไปสร้างชีวิตให้กับคนอื่น ในขณะที่ชีวิตของคุณก็แค่พอมีพอกิน ไม่ให้อดตาย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากให้ทุกคนตาสว่างได้แล้วฮะ มันไม่จำเป็นหรอกที่โลกใบนี้จะต้องมีคนที่ร่ำรวยมั่งคั่งทุกคน ขอแค่คนไม่กี่คนนะครับ ที่เขามองเห็นคุณค่าของชีวิต มองเห็นคุณค่าของเวลา แล้วมาเริ่มต้นเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นสร้าง ในสิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตของคุณไม่ต้องติดกับดัก ไม่ผิดครับที่วันนี้ คุณเกิดมาจน พ่อแม่คุณยากจนไม่เป็นไร ไม่ผิดเลย คุณเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนไม่ผิด แต่ถ้าวันนี้ หรือในวันที่คุณจากโลกนี้ไป ในวันที่คุณแก่ตัวและคุณยังยากจนน่ะ นั่นแหละคือความผิดของคุณครับ เพราะเวลา สี่สิบห้าสิบ ปีที่ผ่านมาในชีวิตของคุณ คุณไม่สามารถทำให้ชีวิตของตัวเองร่ำรวยได้ จากการที่คุณเดินทางผิดมาตลอด คุณรู้นะว่ามันผิด แต่คุณก็ยังเดิน คุณยังฝืน และหวังว่าผลลัพธ์มันจะเปลี่ยน ซึ่งมันไม่มีทางเปลี่ยน มีคำพูดที่ว่า คน ที่ทำสิ่งเดิมซ้ำๆ แล้วได้ผลลัพธ์เดิมๆ แล้วหวังว่า จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วผลลัพธ์ใหม่มันจะเปลี่ยน อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าคนเนี่ยคือคนวิกลจริต คนไม่เต็มเต็ง คุณไม่มีทางได้ผลลัพธ์ใหม่จากการทำอะไรเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้น เราก็แค่เปลี่ยนวิธีการ ถ้าเราอยากเปลี่ยนผลลัพธ์ อยากมีรายได้เยอะขึ้น คุณก็ไปมองหาวิธีการว่า ธุรกิจอะไรงานไหนที่มันสามารถทำแบบนั้นได้ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้น วิธีการเนี้ย คือสิ่งที่หลายๆคนอะ เลือกที่จะมองข้ามไป ธุรกิจ Droprich นะฮะเป็นธุรกิจที่ ทุกคนเริ่มต้นได้โดยไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องมีความรู้ ไม่ต้องมีประสบการณ์ และสามารถเริ่มต้นได้มีกลุ่มสอนฟรี นะฮะ เข้ามาแค่สมัครเข้ามาก็ก็สามารถเข้าเรียนรู้ในกลุ่มได้เลย มีคนในกลุ่มนะครับมีคนที่ทำมาก่อนเนี่ยตอนเนี้ย ในบริษัทมีคนที่มีรายได้หลักแสนหลักล้าน อยู่เยอะแยะมากมาย โดยที่เขาไม่ได้ลงทุนนะไม่มีต้นทุนเลย ซึ่งไอ้หลักแสนหลักสามที่ไอ้หลักแสนหลักล้านที่ได้มาเนี่ยคือกำไรล้วนๆ แล้วเราจะทนทำงานประจำอยู่เพื่อรับค่าแรงขั้นต่ำไปเพื่ออะไรฮะ ในเมื่อวันนี้มันมีหนทางมีทางเลือกที่ดีกว่าให้กับทุกๆคนได้เลือก ให้กับทุกๆคนได้เดิน ก็ลองตัดสินใจมาเรียนรู้ ลองตัดสินใจมันลองมันดูสักตั้ง จริงจังกับมันสักตั้ง ไม่ว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวยังไงมันอยู่ที่ตัวเรา มันไม่มีทางล้มเหลวเลย ถ้าคุณไม่ล้มเลิกไปก่อน ลองตัดสินใจ ลองเข้ามาเรียนรู้ดูนะครับ ทำได้ค่อยทำ ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอแค่ทำพอ